พระอาจารย์สิริปัญโญ ลูกเศรษฐีชาวมาเลเซีย วันนี้เรามาพูดถึงลูกเศรษฐีหนีมาบวชกันครับ พระอาจารย์สิริปัญโญ ลูกเศรษฐีชาวมาเลเซีย ทิ้งสมบัติสองแสนกว่าล้าน ซึ่งบวชเป็นพระสายวัดหนองป่าพง โดยไม่สึกตลอดชีวิต พระอาจารย์สิริปัญโญ ชื่อเดิมเลยชื่อเว้นสิริปัญโญ ลูกชายคนเดียวของมหาเศรษฐีชาวมาเลเซีย ที่อนันดากฤษนันท์ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีใจบุญสุนทาน ซึ่งมหาเศรษฐีผู้นี้ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร ฟอร์บ ว่ารวยเป็นอันดับสองของมาเลเซีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยครอบครัวนี้มีลูกสาวสองคนและมีลูกชายเพียงหนึ่งคน คือพระอาจารย์สิริปัญโญ ท่านจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ และท่านสามารถพูดได้ถึงแปดภาษา และโดยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ท่านได้เลือกที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยเป็นลูกศิษย์สายพระโพธิญาณเถร หรือหลวงปู่ชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และท่านก็ไม่เคยมองย้อนกลับไป อยากใช้ชีวิตแบบฆราวาสอีก ซึ่งท่านได้ปฏิเสธโอกาสที่จะเข้าทำงานเพื่อมาดูแลและขยายกิจการอาณาจักรของบิดา รวมถึงมรดกที่มีมูลค่า เก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สองแสนล้านบาทไทย เพื่อเลือกเดินบนเส้นทางของการเจริญสมาธิ และภาวนาตามแนวปฏิบัติสายพระป่าวัดหนองป่าพง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของลูกมหาเศรษฐีที่หนีมาบวช